สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะธรรมชาตินะครับหากจะกล่าวถึงยักษ์ในพระพุทธศาสนาในสมัยครั้นพระพุทธกาล เชื่อว่าหลายคนคงคิดถึงยักษ์ที่มีชื่อว่าอาฬวกยักษ์ซึ่งได้ยินกันมาจากในบทพาหุงมหากาหรือบทพุทธชัยมงคลคาถาโดยบทสวดนี้เป็นบทสวดที่กล่าวถึงอานุภาพของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งตัวของพระองค์นั้นมีธรรมวิธีในการเอาชนะบททดสอบต่างๆได้โดยบทสวดพาหุงนี้ถือว่าเป็นชัยชนะอย่างสูงที่สุดขององค์พระบรมศาสดาซึ่งมีด้วยกันแปดบทโดยบทที่หนึ่งนั้นคือชัยชนะจากพญาวัสวัตตีมารในบทที่สองคือชัยชนะจากอาฬวกายักษ์ในบทที่สามคือชัยชนะ จากช้างนาราคีรีบทที่สี่คือชัยชนะจากองคุลิมานในบทที่ห้าคือชัยชนะจากนางจินจามาวิกาในบทที่หกคือชัยชนะจากสัจจกานิคนในบทที่เจ็ดคือชัยชนะจากพญานันโทปนันทนคราชและในบทที่แปดคือชัยชนะจากพระกาพรหม ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นชัยชนะที่พระพุทธองค์ทรงได้มาจากบารมีธรรมและอิทธิปาฏิหาริย์โดยในบทที่สองที่กล่าวว่ามาราติเรกัมมพิยุตชิตสัพพรันติงโทรัมปนาระวกมัคขมทัตทยักขันขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท อันกล่าวถึงชัยชนะของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่มีต่ออาฬวกายักษ์ซึ่งเป็นยักษ์ที่มีนิสัยดุร้ายใจคอโหดเหี้ยมเต็มไปด้วยโทสะและโมโหแต่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นก็ทรงเอาชนะได้ด้วยขันติบารมีโดยพระคาถาบทนี้นิยมใช้สำหรับการเอาชนะศัตรูผู้ที่กระด้างกระเดื่อง หรือศัตรูผู้ที่เป็นอันธพาลโดยในตอนนี้จะขอกล่าวถึงชัยชนะของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่มีต่ออาฬวกายักษ์แบบละเอียดรวมถึงข้อธรรมที่อาฬวกายักษ์ได้ถามแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยโดยที่มาของชัยชนะครั้งนี้เกิดขึ้นในพรรษาที่สิบหกที่เมืองอลวีมีรายละเอียดดังนี้ ในครั้นพุทธกาลมียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าอาฬวกะมีวิมานของตนอยู่ที่ต้นไทรใกล้เมืองอลวียักษ์ตนนี้มีฤทธิ์มากสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้มีนิสัยที่ดุร้ายชอบจับคนและสัตว์กินเป็นอาหารโดยอาฬวกายักษ์ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณ ให้สามารถจับมนุษย์และสัตว์ที่หลงเข้าไปสู่ร่มไทรของตน กินเป็นอาหารได้ ในครั้งนั้นที่เมืองอาฬวีมีกษัตริย์ชื่อพระเจ้าอาฬวกะ เป็นพระราชาที่โปรดการล่าเนื้อมาก พระองค์ทรงเสด็จออกล่าเนื้อเป็นประจำ ระหว่างการล่าเนื้อ พระองค์ได้ตั้งกติกาว่า ถ้าเนื้อหนีออกไปทางผู้ใด ผู้นั้นจะต้องรับผิดชอบ โดยการติดตามเนื้อนั้นกลับมาให้ได้ วันหนึ่งระหว่างการออกล่าเนื้อ เนื้อตัวหนึ่งได้หลบหนีไปทางที่พระเจ้าอาฬวกะประทับอยู่ ดังนั้นพระองค์ก็ทรงธนูเสด็จติดตามเนื้อนั้นไปเป็นระยะทางถึงสามโยชน์ และในที่สุดพระองค์ก็สามารถสังหารเนื้อนั้นได้เป็นที่สำเร็จ เมื่อพระเจ้าอาฬวกะได้สังหารเนื้อนั้นแล้ว ก็ทรงตัดเนื้อของเนื้อตัวนั้นออกเป็นสองท่อน แล้วหาบกลับมา ระหว่างที่เสด็จกลับมานั้น เป็นเวลาเที่ยง เมื่อพระองค์เห็นต้นไทรใบหนา ร่มเย็นต้นหนึ่ง จึงได้เสด็จเข้าไปเพื่อประทับ พักพระวรกายให้หายเหนื่อย โดยไม่รู้ว่าต้นไทรต้นนั้น เป็นที่อยู่ของอาฬวกายักษ์ พระองค์จึงถูกอาฬวกายักษ์จับตัวไว้เพื่อกินเป็นอาหาร แต่พระเจ้าอาฬวกะนั้น ทรงขอชีวิต และสัญญาว่าจะส่งคนและสำรับอาหารมาให้เป็นประจำ วันใดพระองค์ไม่ส่งคนมาให้ ก็ขอให้อาฬวกายักษ์ไปจับพระองค์กินได้ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้ว อาฬวกายักษ์จึงปล่อยพระองค์ไป เมื่อพระเจ้าอาฬวกะได้เสด็จกลับถึงพระนครแล้ว พระองค์ก็ทรงปฏิบัติตามสัญญา โดยได้จัดส่งนักโทษไปให้อาฬวกายักษ์กินเป็นอาหารทุกวัน โดยอาฬวกายักษ์นี้มีกำลังมาก เคี้ยวกินนักโทษเหมือนกินเผือกกินมัน โดยทหารผู้ที่คุมนักโทษไปเห็นเข้า ก็เกิดความอกสั่นขวัญแขวน ขนพองสยองเกล้า หวาดกลัว แล้วนำเรื่องนี้มาบอกเล่าให้ชาวบ้านชาวเมืองอาฬวีได้รับฟัง เมื่อชาวเมืองอาฬวีได้รับฟังแล้ว ก็ไม่มีผู้ใดที่จะกล้ากระทำความผิดในไม่ช้า จึงไม่มีนักโทษที่จะส่งไปให้อาฬวกยักษ์กินอีก แม้พระเจ้าอาฬวกะจะออกอุบายโดยจะแกล้งเอาทรัพย์ไปทิ้งล่อไว้กลางทาง ก็ยังไม่มีใครกล้าหยิบฉวยเอาทรัพย์นั้นไปเป็นของของตน เพราะกลัวว่าจะถูกจับเอาไปเป็นอาหารให้กับอาฬวกยักษ์ เมื่อเป็นเช่นนั้น เสนาอำมาตย์จึงแนะนำให้นำเด็กบ้านละหนึ่งคนไปส่งเป็นอาหาร ให้แก่อาฬวกยักษ์ทำให้บ้านที่มีบุตรหรือบ้านที่มารดากำลังมีครรภ์อยู่นั้น พากันอพยพหนีไปอยู่เมืองอื่นจนหมดสิ้น เมืองอลวีต้องจัดส่งคนไปเป็นอาหารแก่อาฬวกยักษ์ อยู่นานถึงสิบสองปี จนในที่สุดก็ไม่มีเด็กที่จะให้ยักษ์กินคงเหลือเด็กเพียงคนเดียวก็คืออาฬวกะกุมาร พระราชโอรสของพระเจ้าอาฬวกะนั่นเองซึ่งในท้ายที่สุดพระเจ้าอาฬวกะ ก็ตัดสินใจ ส่งราชโอรสของตนให้ไปเป็นอาหารของยักษ์ เพื่อทรงปฏิบัติตามคำสัญญาโดยในเช้าตรู่วันนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสรรพสัตว์ ด้วยสัพพัญญูตญาณได้ทรงเห็นว่าอาฬวกยักษ์นี้มีอุปนิสัยพอที่จะบรรลุโสดาปัตติผลได้ครั้นทรงกระทำภัตกิจเช้าเสร็จแล้วจึงได้เสด็จออกจากกรุงสาวัตถีไปยังที่อยู่ของอาฬวกยักษ์เป็นระยะทางถึงสามสิบโยชน์ครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จถึงหน้าวิมานของอาฬวกยักษ์ในเวลาค่ำแล้วยักษ์รักษาประตู ชื่อว่า คัทรพยักษ์เห็นเข้าจึงได้เข้าไปถวายบังคมแล้วกราบทูลถามพระพุทธองค์ว่าพระพุทธองค์ทรงเสด็จมาที่นี้ด้วยเหตุใด พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสตอบว่าพระองค์มีพระประสงค์ที่จะพักแรมในที่แห่งนี้สักหนึ่งคืนคัทรพยักษ์ได้ฟังเช่นนั้นแล้วจึงกราบทูลว่าเจ้าของวิมานนี้คืออาฬวกยักษ์ซึ่งเป็นยักษ์ที่มีนิสัยโหดร้ายหยาบคายมากไม่ยอมไหว้ใครๆแม้แต่บิดามารดาของตน ไม่รู้จักสมณชีพราหมณ์และไม่เคารพต่อพระรัตนตรัยพระพุทธองค์อาจจะมีอันตรายได้แต่ได้ฟังเช่นนั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงออกพระโอษฐ์ขอพักอาศัยถึงสามครั้งจนในที่สุด คัทรพยักษ์ก็ทรงอนุญาตให้พระพุทธองค์เข้าพักได้ แต่ขอให้ตนได้ไปแจ้งเรื่องนี้ให้แก่อาฬวกยักษ์ทราบเสียก่อน ครั้นแล้วคัทรพยักษ์ก็ออกจากวิมานมุ่งหน้าตรงไปยังป่าหิมพานต์เพื่อที่จะแจ้งให้อาฬวกยักษ์ซึ่งกำลังประชุมอยู่ที่สมาคมยักษ์ได้ทราบซึ่งในขณะนั้น ประตูวิมานของอาฬวกยักษ์ก็ได้เปิดออกเอง พระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จเข้าไปประทับนั่งเปล่งพระฉัพพรรณรังสีเป็นสีทองอยู่บนบัลลังก์ทิพย์ของอาฬวกยักษ์ พวกนางสนมของอาฬวกยักษ์เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาก็มีความยินดีพากันมาถวายบังคมแล้วมานั่งฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ ส่วนทางด้านคัทรพยักษ์เมื่อไปถึงป่าหิมพานต์ก็ได้นำความไปแจ้งให้อาฬวกยักษ์ทรงทราบ อาฬวกยักษ์ก็นิ่งไว้ไม่ได้แสดงอาการเพราะอายกลัวว่ายักษ์ตนอื่นจะรู้ว่ามีสมณะเข้าไปอยู่ในที่พักของตนได้ ขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดนางสนมยักษ์อยู่นั้นก็มียักษ์อีกสองตน คือหนึ่ง สาตาคิรยักษ์ และสอง เหมวัตยักษ์พร้อมด้วยบริวารพากันเหาะเพื่อที่จะไปประชุมที่ป่าหิมพานต์แต่เมื่อถึงวิมานของอลวกายักษ์พวกตนนั้นก็ไม่สามารถที่จะเหาะผ่านไปได้ เนื่องด้วยพระพุทธองค์ทรงได้เปล่งพระฉัพพรรณรังสีอยู่ณที่นั้นเองซึ่งเมื่อยักษ์ทั้งสองทราบว่าพระพุทธองค์ได้ประทับอยู่ณที่นั้น จึงพากันแวะลงไปเฝ้า และได้ฟังพระธรรมเทศนาก่อนที่จะออกเดินทางต่อ เมื่อทั้งสองไปถึงสมาคมยักษ์แล้ว สาตาคีรยักษ์และเหมวัตยักษ์จึงได้แจ้งให้อลวกายักษ์ทราบว่าบัดนี้พระพุทธองค์ได้ประทับอยู่ที่วิมานของเขาและแนะนำให้เขานั้นไปเฝ้าพระพุทธองค์เสียเมื่อได้ทราบเช่นนั้นแล้วอาลวกายักษ์ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แม้สาตาคีรยักษ์และเหมวัตยักษ์จะอธิบายว่าพระบรมศาสดาคือพระโพธิสัตว์ที่ได้จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาเพื่อตรัสรู้เพื่อสั่งสอนสรรพสัตว์อันเทวดาทั้งหลายรู้ดีแต่ถึงกระนั้นอาลวกายักษ์ก็ยังไม่ยอมเชื่อฟังพร้อมทั้งลุกขึ้นเอาเท้าซ้ายเหยียบพื้นศิลาเท้าขวาเหยียบยอดเขาไกรลาศ พร้อมทั้งส่งเสียงร้องประกาศชื่อของตนดังกึกก้องไปทั่วทั้งแผ่นดินชมพูทวีปโดยอิทธิฤทธิ์ของอลวกายักษ์นั้น แม้เสียงร้องจะประกาศดังก้องไปทั่วชมพูทวีปซึ่งนับเป็นเสียงหนึ่งในบรรดาเสียงดังพิเศษสี่อย่างที่จะได้ยินกันทั่วทั้งชมพูทวีป คือหนึ่ง เสียงของบุญนกยักษ์ที่ส่งเสียงร้องชัยโย ในคราวที่ชนะพนันพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ สอง เสียงของท้าวสักกะเทวราช ร้องประกาศขู่จะกินพุทธบริษัทผู้ใจบาป ไม่ถือศีลถือธรรม ครั้งปลายพุทธกาลของพระกัสสปพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน สาม เสียงของพระเจ้ากุศราช ร้องประกาศพระนามของพระองค์ ในคราวที่พระองค์ ทรงพาพระนางปภาวดี เสด็จขึ้นช้างออกจากพระนครเมื่อนครกุสาวดี ถูกกษัตริย์ทั้งเจ็ดปิดล้อม และสี่ เสียงของอาฬวกายักษ์ ว่าแล้วอาฬวกายักษ์ก็ได้เหาะมาจนถึงต้นไทรที่เป็นที่อยู่ของตน เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในแล้ว ตัวของอาฬวกายักษ์นั้น ก็ได้บันดาลลมพายุใหญ่ ให้พัดตรงเข้าทำลายพระพุทธองค์ แต่พระพุทธองค์ก็ทรงอธิษฐานปิดภัยพิบัตินั้นเสีย อาฬวกายักษ์ ก็ได้บันดาล ฝนห่าใหญ่ให้ตกลงมา เพื่อที่จะให้น้ำนั้นท่วมพระพุทธเจ้าให้ตาย แต่แม้ว่าฝนนั้นจะตกรุนแรง จนแผ่นดินแยกออกเป็นสองช่อง แต่ฝนนั้นก็ไม่อาจเปียกจีวรของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ครั้นอาฬวกายักษ์เห็นดังนั้น ก็ได้บันดาล ฝนแผ่นหินให้ตกลงมาจากยอดเขาใหญ่ๆ พ่นควันลุกโพลงลงมาจากอากาศ แต่พอถึงพระพุทธองค์แล้ว ฝนนั้นก็กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปในทันที อาฬวกายักษ์ เห็นเช่นนั้น ก็ได้ทำฝนเครื่องประหาร ฝนเพลิงถ่าน ฝนเถ้า ฝนทราย ให้ตกลงมา แต่ฝนนั้นก็กลับกลายเป็น ของหอมอันเป็นทิพย์มาบูชา แด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าจนหมดสิ้น เมื่ออาฬวกายักษ์เห็นเช่นนั้น เมื่อไม่อาจทำอันตรายพระพุทธองค์ได้ด้วยการบันดาลฝนต่างๆ จึงพาพลยักษ์และภูตเข้าไปหา แต่ภูตเหล่านั้น ก็ไม่อาจจะเข้าใกล้พระพุทธองค์ได้ ดุจดังแมงวันไม่อาจตอมก้อนเหล็กที่ลุกโพลนได้ฉันนั้น โดยกาลเวลาได้ผ่านไปครึ่งคืน อาฬวกายักษ์คิดว่าจำเป็นต้องใช้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของตน ซึ่งก็คือทุสาวุธ ซึ่งมีอานุภาพร้ายแรง ประดุจวชิรวุธ ของท้าวสักกะเทวราช คทาวุธของท้าวเวสสุวรรณ และนายนาวุธ ของพญายมราช โดยทุสาวุธนี้มีลักษณะเป็นผืนผ้า หากโยนขึ้นไปในอากาศ ก็จะทำให้ฝนแล้งถึง สิบสอง ปี หากทิ้งลงบนพื้นดิน ก็จะเกิดไฟบรรลัยกัน เผาไหม้และทำลายอยู่อย่างนั้นถึง สิบสอง ปี ถ้าทิ้งลงมหาสมุทร น้ำก็จะแห้งขอด ถ้าทิ้งบนภูเขา แม้เขาสิเนรุมาศ ก็จะระเบิดกระจัดกระจาย กลายเป็นผุยผง ว่าแล้วอาฬวกยักษ์ก็ใช้ทุสาวุธ บรรดาเทวดาทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุต่างก็มาชุมนุมกันอย่างมากมายหนาแน่น เพื่อที่จะรอดูพระบารมีของพระพุทธองค์ในการปราบอาฬวกยักษ์ในครั้งนี้ อาฬวกยักษ์ห่อวนรอบพระพุทธองค์ แล้วปล่อยทุสาวุธไปในอากาศ ทุสาวุธนั้นก็ส่งเสียงร้อง ดังน่าสะพรึงกลัว ประดุจดังสายฟ้าฟาด แต่สุดท้ายแล้ว ก็ลอยตกลงมา กลายเป็นผ้าเช็ดพระบาทที่แทบพระบาทของพระพุทธองค์ อาฬวกยักษ์เห็นดังนั้น ก็เกิดตกใจ และคิดว่าอาวุธทั้งหมดไม่อาจทำอันตรายพระพุทธองค์ได้ ตนเองก็เกิดความหวาดกลัว จึงได้ออกคำสั่งแก่พระพุทธองค์ว่า สมณะท่านจงออกไปเดี๋ยวนี้ พระพุทธองค์ก็ทรงดำริว่า อาฬวกยักษ์ผู้นี้ เป็นผู้ที่มีจิตใจแข็งกระด้าง หากตอบโต้ด้วยความแข็งกระด้างกลับ ก็จะมีจิตใจที่แข็งกระด้างยิ่งขึ้นกว่าเก่า ดำริแล้วก็ทรงลุกขึ้น และเสด็จออกจากวิมานยักษ์ อาฬวกยักษ์เห็นดังนั้น จิตใจก็อ่อนลง คิดว่าพระพุทธองค์นี้ว่าง่าย แล้วก็ออกคำสั่งต่อมาว่า สมณะท่านจงเข้าไป พระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จเข้าไปในวิมานยักษ์ อาฬวกยักษ์ได้ใจ ก็ออกคำสั่งให้พระพุทธองค์นั้น เข้าเข้าออกออกอยู่ถึงสามครั้ง ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำตาม ประดุจการตามใจบุตรเมื่อบุตรร้องไห้ แต่เมื่อถึงครั้งที่สี่ อาฬวกยักษ์ก็สั่งว่า สมณะท่านจงออกไป ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าทรงดำรัสตอบว่า เราไม่ออกไป ท่านจะทำอะไรก็จงทำเถิด เมื่อได้ฟังเช่นนั้น อาฬวกยักษ์ก็ถามเหตุผล พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสตอบว่า เมื่อเราเข้ามานั้น เราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้าน เมื่อเจ้าให้เราออก เราจึงออก แต่เมื่อเจ้าผู้เป็นเจ้าของบ้าน ได้อนุญาตให้เราเข้ามาแล้ว เหตุใดเราต้องออกไปอีก ดูก่อนอาฬวกยักษ์ เจ้าอนุญาตให้ใครเขา เข้ามาแล้ว ออกปากไล่เขานั้น ไม่มีมารยาท ไม่มีใครนับถือ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้ว อาฬวกยักษ์ก็แปลกใจในพุทธปัญญา จึงเปลี่ยนเป็นทูลถามปัญหา โดยขู่ว่า หากพระพุทธองค์แก้ไม่ได้ ตัวเขานั้นจะควักเอาดวงจิตมาโยนทิ้ง จะฉีกหัวใจมาขยี้ และจะจับพระบาททั้งสอง ของพระพุทธองค์ เหวี่ยงข้ามแม่น้ำคงคา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ยักษ์เอ๋ยเรายังไม่เคยเห็นใครสักคนในโลกเลยพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ผู้ที่จะสามารถควักดวงจิตของเราออกมาโยนทิ้งเสีย จะขยี้หัวใจของเราให้แหลกสลาย หรือไม่ก็จะจับเท้าทั้งสองของเราเหวี่ยงไปตกที่ฝั่งแม่น้ำคงคาฟากโน้นได้ เอาเถิด ท่านเชิญถามปัญหา ตามที่ท่านสงสัยเถิดเมื่ออลวกายักษ์ได้ยินเช่นนั้นแล้วก็ได้นำคำถามมาถามพระพุทธองค์โดยคำถามนี้มีที่มา จากในสมัยอดีตกาล ในสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนคือพระกัสสปพุทธเจ้า โดยมีนามารดาของอลวกายักษ์นั้น ได้เคยถามปัญหาจากพระกัสสปพุทธเจ้าและได้นำมาอบรมสั่งสอนอลวกายักษ์ แต่พอนานวันเข้าอลวกายักษ์ก็จำได้แต่คำถามแต่ลืมคำตอบจนหมดสิ้น เมื่อเขาเอาคำถามนี้ไปถามใครๆ ก็ไม่มีใครที่ตอบได้ เพราะเป็นปัญหาที่จะตอบได้เฉพาะพระพุทธเจ้า อาฬวกายักษ์จึงเขียนคำถามนั้นเก็บไว้ในวิมาน ครั้งอาฬวกายักษ์ได้นำคำถามที่เก็บในวิมานออกมาแล้ว อาฬวกายักษ์ก็ได้ทรงทูลถามพระพุทธองค์ว่าอะไรเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐของคนในโลกนี้ อะไรที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้อะไรเป็นรสที่ล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลายและผู้เป็นอยู่อย่างไรที่นักปราชญ์ยกย่องว่าประเสริฐสุด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตอบว่า ศรัทธาเป็นทรัพย์อันประเสริฐของคนในโลกทำมันบุคคลประพฤติดีแล้วจะนำความสุขมาให้ความสัตย์สัจจะ เป็นรสอันล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลายและผู้อยู่ด้วยปัญญานักปราชญ์ทั้งหลายจะสรรเสริญว่าประเสริฐที่สุดเมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้วอาฬวกายักษ์ก็ได้ทูลถามต่อไปว่า คนข้ามโอฆะได้อย่างไร ข้ามห้วงมหรรณพได้อย่างไร ล่วงทุกข์ได้อย่างไร บริสุทธิ์ได้อย่างไร โดยจะขอขยายความ คำว่าโอฆะนี้ คือกระแสน้ำกิเลสที่ท่วมทับใจของสัตว์โลกให้จมอยู่ในความต่ำทราม ส่วนห้วงมหรรณพนั้น คือห้วงน้ำที่ลึกกว้างใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลาย โดยหลังจากที่อาฬวกายักษ์ได้ทูลถามแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสตอบว่า คนจะข้ามโมฆะได้ด้วยศรัทธา ข้ามว่วงมหรรณพได้ด้วยความไม่ประมาท ล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร และบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ที่เกิดจากการทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต เมื่อได้ฟังแล้วอาฬวกยักษ์ก็ได้ทูลถามต่อไปว่า คนทำอย่างไรจึงจะได้ปัญญา ทำอย่างไรจึงจะได้ทรัพย์ ทำอย่างไรจึงจะได้เกียรติยศชื่อเสียง ทำอย่างไรจึงจะผูกใจผูกมิตรไว้ได้ และทำอย่างไรเมื่อไปสู่ภพหน้าแล้ว จึงจะไม่เศร้าโศก พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสตอบว่า คนต้องการจะบรรลุนิพพาน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระอรหันต์ ไม่ประมาท รู้จักพินิจ พิจารณา ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา บุคคลปฏิบัติตนตรงต่อเวลา เอาธุระ มีความขยัน ไม่ประมาท ไม่ทอดธุระ มีความเพียร ย่อมหาทรัพย์ได้ บุคคลย่อมได้ชื่อเสียง เพราะความสัตย์จริง ผู้ให้ย่อมผูกใจหมู่มิตรไว้ได้ บุคคลผู้มีธรรมสี่ประการ คือหนึ่ง สัจจะ คือความจริง ซื่อตรง ซื่อสัตย์ จริงใจ พูดจริง ทำจริง สอง คือธรรมะ คือการฝึกฝน การข่มใจ การฝึกนิสัย การปรับตัว คุมจิตใจ ฝึกหัดดัดนิสัย แก้ไขข้อบกพร่อง ปรับปรุงตนให้เจริญก้าวหน้า ด้วยสติปัญญา สาม คือจาคะ คือความเสียสละ ละกิเลส ละความสุขความสบาย และผลประโยชน์ส่วนตน มีจิตใจที่กว้างใหญ่ พร้อมที่จะรับฟังความทุกข์ ความคิดเห็นของผู้อื่น ช่วยเหลือเผื่อแผ่ เอื้อเฟื้อ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตน สี่ ขันติ คือความอดทน ตั้งหน้าทำหน้าที่การงาน ด้วยความขยันหมั่นเพียร เข้มแข็ง ทนทาน ไม่หวั่นไหว มั่นในจุดหมาย ไม่ท้อแท้ บุคคลนั้น ละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมจักไม่โศกเศร้า พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อไปอีกว่า เชิญท่านถามสมณะเหล่านี้ดูเถิด ว่าในโลกนี้ เหตุให้ได้เกียรติที่ยิ่งไปกว่าสัจจะก็ดี เหตุที่ให้มีปัญญา ที่ยิ่งไปกว่าธรรมะก็ดี เหตุให้ผูกมิตรสหายไว้ได้ ที่ยิ่งไปกว่าจาคะก็ดี เหตุให้หาทรัพย์ได้ ยิ่งไปกว่าขันติก็ดี มีอยู่หรือไม่ เมื่ออาฬวกยักษ์ได้ยินเช่นนั้น ก็ทรงกราบทูลต่อไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้ข้าพระองค์ได้ทราบชัด ถึงประโยชน์ที่พึงจะได้ในโลกหน้าแล้ว ยังต้องถามสมณพราหมณ์เหล่าอื่นอีกทำไม พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับที่เมืองอลวี และเสด็จมาประทับที่บัลลังก์ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์แก่ข้าพเจ้าโดยแท้ ในวันนี้ตัวของข้าพเจ้าได้ทราบชัดถึงบุคคล ที่ใครๆก็ถวายทานแล้วว่ามีผลมาก ข้าพเจ้านั้นขอนอบน้อม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมที่พระองค์ทรงตรัสแสดงไว้ดีแล้ว และหมู่พระสงฆ์ผู้ที่ปฏิบัติดีแล้ว โดยในท้ายที่สุดแห่งการทูลถามปัญหานี้ อาฬวกยักษ์ผู้ทรงจิตใจไปตามพระธรรมเทศนา ก็ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบันในรุ่งแจ้งนั้นเอง เมื่ออาฬวกยักษ์สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็เปล่งเสียงสาธุการเป็นเวลาเดียวกันกับที่คนจากเมืองอลวี ที่ได้นำอาฬวกกุมารมามอบให้ อาฬวกยักษ์รับพระราชกุมารนั้นแล้ว ก็ได้ประคองพระราชกุมารน้อมถวายแด่พระพุทธองค์ด้วยความเคารพ พระพุทธองค์ก็ทรงรับพระราชกุมารนั้นมา และทรงประทานพร แล้วส่งมอบคืนให้คนของพระเจ้าอลวี พระราชกุมารนั้นจึงมีพระนามว่า หัตถกะอาฬวกะ ซึ่งแปลว่าผู้ที่เข้าสู่มือของอาฬวกยักษ์ และเข้าสู่พระหัตถ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า หลังจากนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองอาฬวี โดยมีอาฬวกยักษ์เดินถือบาตรและสังฆาติ ตามมาส่งถึงครึ่งทางแล้วจึงกลับไป หลังจากนั้นอาฬวกยักษ์ก็ตั้งอยู่ในศีลธรรม เลิกกินเนื้อมนุษย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ฝ่ายพระเจ้าอาฬวกะ พร้อมด้วยข้าราชบริพารและประชาชนชาวเมืองอาฬวี ได้ตามไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ใกล้ประตูเมืองอาฬวี แล้วทูลถามเหตุว่า พระพุทธองค์ทรงโปรดยักษ์ร้ายได้อย่างไร พระพุทธองค์จึงทรงแสดงอลวกสูตร กษัตริย์และประชาชนเหล่านั้นเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ก็ได้บรรลุมรรคผลถึง แปดหมื่นสี่พัน คน ส่วนหัตถกะอลวกกุมารนั้น ต่อมาก็ได้บวชเรียนและได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี ซึ่งพุทธบริษัทชาวเมืองอลวี ได้พร้อมใจกันสร้างที่ประทับ ให้พระพุทธองค์ได้พักจำพรรษาอยู่ ณอัครวะเจดีย์วิหารเมืองอลวี อยู่ถึงหนึ่งพรรษา เพื่อเป็นการยังให้ชาวเมืองอลวี ตั้งอยู่ในกัลยาณธรรม ให้เป็นสมบัติปลูกให้เกิดความเมตตาปราณีโดยทั่วหน้ากันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของชัยชนะของพระพุทธองค์ที่มีต่ออาฬวกายักษ์ ซึ่งหวังว่าตอนนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ และก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ด้วยครับ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ และขอให้ความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ